กิจกรรมเดือนกันยายน part 2 ใน Ragnarok M Classic มีอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับ และนี่ก็จะเป็น patch note กิจกรรมนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนกันยาไปจนถึงปลายเดือนกันยานั่นเองนะครับ และเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ test นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับที่เข้ามาเร็วมากๆนะครับ ก็คือ การบุกรุกหรือว่าการ์ดต่างโลกนั่นเองนะครับผมนะ รอบนี้ทุกคนก็น่าจะทราบแล้วว่าเป็นการ์ด Wish Calamity นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่ามันมาเร็วกว่าปกตินะครับ ปกติแล้วการ์ดต่างโลกอ่ะมันจะชอบมาช่วงแบบวันที่ 20 ต้นๆ 22 23 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่รอบนี้คือเหมือนเร็วขึ้นมา 1 สัปดาห์นะครับ เป็น 15 กันยาเลย พร้อมกับพวกแฟชั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมเงินไว้ให้ดีสำหรับสายเวทที่จะเอาเจ้าการ์ดใบนี้นะครับ Wish of Calamity นี่แหละนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการมาของไอตัว Wish Calamity มันก็จะมีไอกิจกรรมท้าสู้ต่างโลกเหมือนเดิมนะครับ ที่แจก Skyfire Shard แจก No Land นะครับ แจกแกมคริสตัลแบบจำกัดเวลา ใครจะดองไว้ตู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็ทำกันเหมือนเดิมเลยนะครับ และแน่นอนว่ากิจกรรมนี้ก็จะมีแพ็คนะครับที่มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปเติมกับทาง Pay to Win Top Up ได้เลยนะครับ และนี่ฮะวันที่ 15 กันยานะครับ ก็จะมีให้เราเนี่ยเปิดตู้นะครับของ Wish of Calamity ด้วยเช่นเดียวกัน ครั้งแรกก็จะการันตีได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณจะเอา 2 ใบ รอบต่อไปก็ rate 50-50 ก็ลุ้นดวงเอานะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Wish of Calamity นะครับ แต่ต่อมานะฮะของขวัญพ่อค้าตลาดมืดนะครับ วันที่ 17 กันยายนนะครับ จนถึง 24 กันยายนนะครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะทำให้การ์ด mini boss เนี่ยติดประมูลกันไปยาวๆเลยนะครับผมนะ อันนี้เนี่ยในช่วงเวลากิจกรรมนะครับเขาบอกว่ามันจะมี Dragon Bone Rubbing Supply Pack เนี่ยขายในราคา 1 แกรมคริสตัลนั่นเองนะครับ ก็คือเอาการ์ด mini boss มาย่อย 1 ใบเนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อเจ้าแพ็คตัวนี้ได้ คิดว่าน่าจะเป็นพวกแพ็คยืม skill นะครับ และซื้อได้ทั้งหมดเนี่ย5ครั้งด้วยนะครับแล้วก็ถ้าซื้อครบ 3 ครั้งเนี่ยจะมีการปลดล็อกไอเทมต่อไปก็คือ Memory Crystal Core Supply Pack นะครับ ก็คือจะเป็นแพ็คที่เอาไว้ทำ Memory ผมคิดว่าน่าจะเป็น Memory แถว 3 หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างโหดเหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ 3 แกรมคริสตัลในการซื้อและซื้อได้ 5 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็ 3 แกรมคริสตัลก็ตีไปประมาณ 50M อะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่คือกล่องละ 50M นะซื้อได้ 5 ครั้ง แต่ถ้าซื้อครบ 3 ครั้งจะปลดล็อกไอเทมชิ้นสุดท้ายครับ ก็คือ Eye of the Soul นะครับ ก็คือไอตัวลูกแก้วที่เอาไว้ทำ Memory 4อ่ะ จะสามารถซื้อได้ด้วยราคา 5 แกรมคริสตัลซื้อได้ 10 ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อหมดเนี่ย คุณจะต้องใช้ตรงเนี้ย50 แกรมคริสตัลเพื่อได้เมมแถว 4 1 แถวนั่นเองนะครับ 50 แกรมคริสตัลก็หมายความว่าเราจะต้องย่อยการ์ด mini boss 50 ใบอะนะ แต่ว่ามันก็จริงๆผมลองดูราคาแล้วอ่ะ มันก็ราคาใกล้เคียงกับการที่เราไปประมูลเอาเองเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ได้ต่างกันมาก แต่อันเนี้ยมันจะประมาณ 107 ใช่ไหม อันนี้ตีไปว่าอาจจะประมาณสัก 800 900M ประมาณนั้นนะครับ ไอ้107เมื่อกี้ต้องคูณ 10 มันก็ 1000M ไง แต่ว่ามันจะต้องมีค่าปลดล็อกตรงนี้อีกนะ 3 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ ก็จะต้องใช้อีก 6 หินนะครับ <coughs> ใครที่จะทำ memory 4 แบบไม่ต้องไปนั่งแย่งประมูลนะฮะ ไอ้กิจกรรมเนี้ย มันก็มาช่วยให้คุณเนี่ยสามารถทำได้เลย ก็คือเกมแบบมาขายเองแหละ มาขายเองเลย แต่ไม่ได้ขายเป็นเซนีขายเป็นแกรมคริสตัล คุณก็ต้องไปแย่ง mini boss มา เอา mini boss มาย่อย เพื่อที่จะมาซื้อของในตลาดมืดอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วกันว่าจะทำดีไหมนะ เพราะว่าไอ้ตัวพวก supply pack เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเขาให้จำนวนเราเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ว่า Eye of the Soul เนี่ยคิดว่ายังไงก็น่าจะให้ 1 เม็ด แล้วก็ซื้อได้ 10 ครั้งมันก็เท่ากับการทำ memory แถว 4 1 อันเลยนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น 1 กิจกรรมที่จะดูดเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นของขวัญจากพระจันทร์เต็มดวงนะครับ มาวันที่ 24 กันยา อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ไปบริจาคนะครับผมบริจาคขยะวันละ 10 ครั้งก็จะได้ donate box มา แล้วก็เอามาเปิดได้ Playing Card ได้แต้มกิลอะไรพวกนี้กันไปนะครับ แล้วก็วันที่ 29 นะครับ กันยาเนี่ยไปจนถึงวันที่ 13 ตุลาเลยนะฮะประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมท้าทายวิญญาณระดับมหากาพย์นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยไปลงธนาทอสนะไปลงธนาทอสนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ระดับไหนก็ได้นะครับผมคุณก็จะได้เป็น Thanatos Tower Treasure Box 1 2 3 4 นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนน่าจะของแถมแหละนะครับแล้วก็ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ผู้เล่นคนไหนที่มีเลเวลมากกว่า 25 ล็อกอินครั้งแรกเนี่ยจะได้ Playing Card Pack นะครับผมแล้วก็หลังจากรับแล้วเนี่ยจะมีการปลดล็อกการเข้าถึงการซื้อพาหนะ Abyss Dragon Contract นะครับผมก็คือรับของฟรีปุ๊บ มันก็จะมีของมาขายต่อนะครับเป็น สัตว์ขี่นะครับผมซึ่งหลังจากปลดล็อกพาหนะมังกรเหวลึกเหล่านักผจญภัยจะได้รับความคืบหน้าในการชำระล้างเพิ่มอีก 1 คะแนนนะครับเมื่อกำจัด monster ใน Space Time Matrix นั่นเองนะครับความหมายก็คือว่าถ้าเราซื้อไอสัตว์ขี่ตัวเนี้ยครับเวลาเราไปฟาร์ม 3,000 เนี่ยมันจะฟาร์มได้แบบคูณ 2 อะไรประมาณเนี้ยก็คือปกติตีมอน 1 ตัวได้ไอแต้ม 3,001 ใช่ไหมก็กลายเป็น 2 อะไรเงี้ยหรือว่าไปตีป้อมได้แต้ม 5 ก็กลายเป็น 6 เงี้ยไม่เชิงว่าคูณ 2 หรอกก็คือเหมือนกับบวกไป 1 อะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับผมเนี่ยมองว่า มันไม่ค่อยได้แก้ปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ไอ้ 3,000 ที่มันมีปัญหาจริงๆอ่ะก็คือการยืนรอตี mini boss การรอตี MVP มากกว่าที่ 3,000 มันจะครบอะนะ นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเราซื้อไปเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าหรือว่ามันมีปลดอะไรเพิ่มเติมจากนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อ3เนี่ยเขาบอกว่ามีขาย Eden Coin 500 อันนะครับราคาปกติ 250,000 นะครับก็มีลด 20% เหลือ 200,000 นะครับแล้วก็แต่ละบัญชีซื้อได้ 10 ครั้งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรม part 2นะครับของเดือนกันยายนก็ถือว่ามีกิจกรรมใหม่ไหมก็มีนะครับก็คือจะเป็นไอ้พวกของขวัญพ่อค้าตลาดมืดแล้วก็ไอ้ท้าทายวิญญาณนี่แหละที่เป็นของใหม่ที่ไม่ซ้ำกับเดือนก่อนๆนะครับที่เหลือก็จะคล้ายๆกับเดือนก่อนๆทั้งหมดเลยครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นกิจกรรม part 2ของ Ragnarok M Classic ในช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าหาเซนียังไงให้ทันนะครับแต่ถ้าหาไม่ทันนะครับสามารถมาที่ Pay to Win Top Up ได้นะครับแล้วเวลาเติมอย่าลืมใส่โค้ด MOJI ด้วยนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ